ต้องการให้เราส่งดาวเพื่อขยายเขาพูดถึงว่าอะไรว่ายังไงนะ อีกสองขั้นตอนเนาะนะคะ ที่มีแจ้งให้เราทำ อันนี้น่าจะเป็น ก็ช่องเดียวนั่นแหละค่ะ ช่องคลิปสั้นนะคะ ฝนตกหรือเปล่าคะน้องกมลมาศที่บ้านฝนตกไหมคะ ของพี่เล็กก็ครึ้มอีกแล้ว เดี๋ยวมีแดดเป็นฤดูของฝนนะคะ <laughs> ฝนก็จะตกตลอดเวลา สวัสดีค่ะพี่เล็ก สวัสดีทิ้งค่ะ หมาพเนจรที่มาทิ้งไว้หลัง ข้างๆร้านหนูมีร้าน ก็จะมา ก็จะให้ข้าวเขากินมั่งอะไรเขามั่งนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาเราเนาะก็กลัวเล็กก็เพิ่งจะมาเข้าใจตอนหลังๆเนี่ย <laughs> ก่อนนั้นไม่ค่อยลงเลย ก่อนนั้นคือเรา พี่เล็ก พูดบอกไว้เลยนะคะว่า ค่ะ รู้อย่างนี้ก็จะได้หมดห่วงเนาะนะคะ จะได้หมดห่วง เราก็จะได้ไปน้องๆเนาะน้องเก๋เนาะ วันเมื่อวานนะคะ พี่เล็กรู้สึกว่าชัยชนน่ะนะคะ เพื่อนๆตอนนั้นเรารู้สึกว่าบอนสีชัยชนจะเป็นบอนสีที่ อันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น มีเนื้อขนมตาลนะเล็กอยากจะทำกินเหมือนกันเนาะ อยากจะทำกินเหมือนกันค่ะ <laughs> ทำขนมตาลเป็น creator ปะที่ผ่านแล้วเนาะที่ผ่านแล้วขอบคุณมากๆนะคะ แม่หงวน เล็กนะคะ มีเหมือนกันหมด นะคะ น้องมีตังก็กำลังใช้ตังเนาะ <laughs> มีตังชอบค่ะ เคยขอเลี้ยงค่ะ แต่ไม่มีถ้ามีลมเนาะ ค่ะ ถ้ามีลมถ้ามีฝนทั้งลมทั้งฝนน่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องกมลมาศตกค่ะ แล้ว พูดไม่ถูกนะคะ เขาต้องการให้เราส่งดาวให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อเหมือนเปิดตัวเองนะคะ ไปดลใจเขาเขาก็ให้ดาวเราเลยนะคะ <laughs> เห็นต้นไม้สวยนะคะ ตอนนั้นบอนสีมาแรงนะคะ <laughs> เป็นบอนการมาไลฟ์สดของเล็กนะคะ บางทีนะคะ อาจจะพลั้งปากอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบ ก็เป็นกำลังใจสู้ๆกันต่อนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเวลาไหนไอด้วยนะคะ คุณ AI จะได้รับรู้เนาะ เราก็ออกมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนกันทุกวันนะคะ ตั้งค่าแล้วแต่ว่าถึงผ่านไปแล้วเราก็ต้องออกมาไลฟ์เนาะคือเขามีคำสั่งมานะคะ ของ Facebook นะคะ พี่เล็ก นะคะ มีแจ้งมาให้เล็ก สวัสดีค่ะ สวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ ค่อยมีเด้งขึ้นมาเนาะแต่ก่อนนะมีนะคะแต่ก่อนมีขึ้นหน้าฟีดของพี่เล็กเลยนะ ก็พี่เล็กก็ค่ะอยู่อำเภอพิสัยหรือว่ายังไงเนี่ยนะคะ เล็กก็ฟังมาก็ คือเจอกันมาสองรอบเข้าไปดูไลฟ์สดกัน <laughs> ให้กับค่าการมองเห็นให้กับเล็กเนาะ วันนี้เราออกมาไลฟ์สดกันวันพฤหัสนะคะพฤหัส เปิดค่าการมองเห็นให้กันนะคะนี่นะคะ ยอดกดไลค์เราน้อยก็ต้องเข้าใจนะคะ <laughs> ต้องเข้าใจที่ระบบเขาจะให้เรา เท่าไหร่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คือได้เข้าไปให้น้องนรินทิพย์แค่นั้นเองนะคะ เข้าไปดูตรงแดชบอร์ด วิตกเหมือนกัน <laughs> วิตกว่าน้องจะพูดได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าแต่ก็เรียกพ่อเรียกแม่ได้มานานเดี๋ยวมีฝนนะคะ เป็นอย่างนี้ประจำทุกวันเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหยุดตกเนาะ <laughs> แฉะไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะไลฟ์ไปไลฟ์มาก็ไวเหมือนกันนะคะใกล้ๆพี่เล็ก พูดบอกไว้เลยนะคะว่า ค่ะ รู้อย่างนี้ก็จะได้หมดห่วงเนาะนะคะ จะได้หมดห่วง เราก็จะได้เป็นพี่เล็กอยู่เปล่าคะหาตังค์ซื้อก่อนนะฮ่าฮ่าอ๋ออันเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเล็กมาพูดว่า <laughs> คือก็เหมือนไม่มีบ้านก็ มีตรงไหนให้กินตรงไหนก็ไปหากินเนาะไปหากิน น้องเก๋ก็ วันนี้เป็นไงคะผ่านเข้าไปนะคะ รีบนะคะ รีบทำคลิปยาว <laughs> หาคลิปยาวให้พี่โคมาวิ่งเนาะนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะคุณพิษณุ ที่มาส่งกำลังใจให้พี่เล็กนะคะ ไม่เจอกันมา นานนานแต่โลกออนไลน์นี่หมอตรวจสอบเหมือนกันนะคะ พี่เล็กรักๆกอดๆรู้จักกันไว้ได้นะคะ คุณอนุจิตาก็อยู่จังหวัดลูกค้ามาเราก็จะไม่เห็นเนาะ นะคะ เรียกครูติ๋ม ครูติ๋มค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ รับหลาน ก็นี่นะคะ ยอดกดไลค์เราน้อยก็ต้องเข้าใจนะคะ <laughs> ต้องเข้าใจที่ระบบเขาจะให้เรา เท่าไหร่เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนถ้าใครเข้าไปดูคลิปย้อนหลังเล็กๆนะคะ เล็กตอนที่เล็กอยู่บ้านเนาะดาวให้เพื่อนๆได้เนาะ นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น เดี๋ยวเล็กว่าเล็กจะต้องซื้อดาวแล้วค่ะ <laughs> ต้องซื้อดาวเป็นมั้งไหม อันนี้คือมันไม่ใช่ในไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ การส่งดาวได้ทุกอย่างในช่องเรียวก็ได้เนาะไม่มีใครเห็น เล็กเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็ เราก็เหมือนไม่มีบ้านก็ มีตรงไหนให้กินตรงไหนก็ไปหากินเนาะไปหากิน น้องเก๋ก็ วันนี้เป็นไงคะ ช่องคลิปวิดีโอยาวก็ได้นะคะถ้าเราถูกใจหรือว่า โดนใจคลิปไหนเราสามารถส่งตั้งแต่เช้านะคะ เช้ามาก็ เมื่อเช้ามืดก็ตื่นสายด้วยนะคะเมื่อเช้าก็ตื่นสายนะคะไปไม่ทันน้อง <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะมีลูกมีหลานพอๆกันเลยเนาะ ลูกมีหลานพอๆกันเลยเหลือแต่พี่เล็กนะพี่เล็กเมื่อไหร่จะหอมของเนื้อลูกตาลเนาะ สวัสดีค่ะน้องเก๋สุภาพรสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีถ้ามีลมเนาะ ค่ะถ้ามีลมถ้ามีฝนทั้งลมทั้งฝนน่ะ ค่ะขอบคุณนะคะน้องกมลมาศตกค่ะแล้วเข้ามา ตอนนี้ก็รู้สึกว่า วันนี้เข้ามาเดินหลายรอบแล้วนะคะเข้ามาเดินในร้านด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> จำไม่ได้มั่งมีใครบ้างนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้ลูกค้ามาเราก็จะไม่เห็นเนาะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> ขนาดพี่เล็กนั่งคุยกันยังฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะได้ยินแต่เสียงหลังคาดังเนาะรับดาวนะคะไม่ขึ้นเลยค่ะตรงที่ส่งดาวอ๋อค่ะค่ะไม่มี มากเลยนะคะมิตรภาพที่ดีๆนะคะ ที่มีให้กันแล้วก็ได้มาเจอกัน <laughs> เล็กเองก็ แล้วก็มี อีกช่องหนึ่งก็อันนั้นก็รู้สึกว่าจะแดงเหมือนกันเนาะ ถามไถ่กันนะคะ เพื่อนหมู่ตามภาษาเพื่อนหมู่นะคะ ตกไม่แรงใช่ไหมน้องกมลมาศ ถ้าเกิดลูกค้ามาเราก็จะไม่เห็นเนาะ อันนี้นะคะ <laughs> เพื่อนที่มาจาก สารทุกข์ ทั่ว ทุกที่โดยที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ ไลฟ์ทุกวันเจอกันทุกวันนะคะก็ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนคำพูดคำไหนที่จะมาตอบแทนเพื่อนๆนะคะที่น่ารักทุกคนเข้ามา ตอนนี้ก็รู้สึกว่า วันนี้เข้ามาเดินหลายรอบแล้วนะคะเข้ามาเดินในร้านด้วย <laughs> วันนี้เราก็ได้มาเจอกันแล้วเนาะ จริงๆแล้วการเข้าไปดูไลฟ์สดของเพื่อนๆนะคะหรือว่า ตอนนี้ตอนหมวดมืออาชีพนะคะเป็นเพื่อน Facebook ด้วยกันนะคะคุณอนุทิตาเนาะ ขอบคุณนะคะเราก็มาให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าเราหยุดยั้งเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้พี่เล็กเองก็ใกล้จะได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณพี่เล็กมัชฌิมานะคะ ขอบคุณนะคะ เรียกครูติ๋ม ครูติ๋มค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ รับหลาน ก็สวนน่ะ ถ้าเล็กมีแบบว่าไอด้วยนะคะ คุณไอจะได้รับรู้เนาะ เราก็ออกมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนกันทุกวันนะคะ ตั้งค่าแล้วแต่ว่าถึงผ่านไปแล้วเราก็ต้องออกมาไลฟ์เนาะตังพี่เล็กอยู่เปล่าคะหาตังซื้อก่อนนะฮ่าฮ่าอ๋ออันเนี้ยไม่ใช่